สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่ากันในเรื่องของค่าระวางเรือคุณผู้ฟังครับก็อย่างที่บอกคือมีปัญหากันอยู่ที่ทะเลแดงและก็ทางแถบอ่าวเปอร์เซียแถบนั้นนะครับเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าค่าระวางเรือซึ่งต้องเดินทางหรือว่าเดินเรืออ้อม ไปที่แหลมกูดโฮปประเทศแอฟริกาใต้ ระยะทางเพิ่มอีกหลายพันกิโลบกนะครับแต่ทางเรือก็ได้เป็นไมล์ทะเลเยอะเลยเพราะฉะนั้นค่าระวางเรือก็จะเพิ่มขึ้นแล้วจะมีทางรับมืออย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุข ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องของราคาทองกันหน่อยนะครับยังเป็นบวกอยู่แล้วก็มีคำแนะนำให้จับตาดูการประชุม ECB กับ BOJ นะครับจะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำ ในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินครับขอส่งมอบความสุขเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนโดย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนนั้นนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.66 ต่อปีหรือว่าเทียบกับเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.95 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ10เดือนจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.86 ต่อปีนะครับหรือเทียบกับเงินฝากประจำจะเท่ากับร้อยละ 2.18 ต่อปีส่วนการฝากต้องฝากขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับ สนใจก็สามารถฝากทั้งบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิติบุคคล แต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับหมดเขตวันที่31มกราคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน2เซตหรือว่า2ชุดด้วยกันนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งโดย ใช้ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับชื่อรายการ เดี๋ยวทางรายการเราจะใช้วิธีการ สุ่มนะครับเพื่อคัดหาผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับส่วนท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็กดแชร์ในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะมอบของขวัญพิเศษ เป็น ของขวัญพิเศษนะครับให้หนึ่งท่านและนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ เพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ เอาละครับมาถึงช่วงของกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ ร่วมส่งเสริมการออมกับเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 1,000 บาทขึ้นไป โดยจะ รับฝากไม่เกินเดือนละ 25,000 บาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะอยู่ที่ร้อยละ 2.65 ต่อปีนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินครับ ร่วมส่งเสริมการออมกับเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับโดยการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับส่วนการฝากนั้นจะฝากได้ ไม่เกินเดือนละ 25,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 2.65 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการให้ส่งเสริมการออมนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารมอบให้จะอยู่ที่ร้อยละ 2.65 ต่อปีนะครับซึ่งการฝากแต่ละเดือนนั้นจะต้องฝากได้ไม่เกิน 25,000 บาทนะครับคำถามคือการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 24 มกราคมนะครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสุพันธ์เขียวอ่อนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุข ประธานผู้สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องราวของค่าระวางเรือซึ่ง ถ้าเป็นเส้นทางอาจจะคิดว่าเฉพาะที่จะไปยุโรปที่ขึ้นหรือเปล่าหรืออาจจะกระทบกับเส้นทางทั่วโลกเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะหมุนเวียนกันได้นะครับเรื่องของคอนเทนเนอร์เรื่องของอะไรต่อมีอะไร ซึ่งก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย มีการรายงานเข้ามาบอกว่ากำลังต้องเจอกับโจทย์ยากหลายโจทย์ด้วยกันนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือนี่นะครับเรื่องของค่าระวางเรือตอนนี้คุณชัยชาญอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณชัยชาญครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพีรพัฒน์และผู้ฟังทางบ้านครับ
หนักใจไหมฮะ
เราก็คงอยู่ในสภาพนี้แหละครับ เพราะว่าเหมือน
ต้องยอมรับก่อนอันดับแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เหมือนโจทย์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการเรียนหนังสือครับมันก็คงมีณวันนี้ยาก
กับ
วันหน้าก็ต้องยากกว่าครับ เพราะฉะนั้นความ คงจะต้องบอกว่า ทุกอย่างมันก็ต้อง ปรับตัวให้เร็วนะครับเพราะว่าณวันนี้เนี่ยคุณพีรพัฒน์ก็เห็นว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแบบ
กับ
รวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว โดยใช้ข้อมูลนะครับที่มีและมีผ่านการวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะสมกับผู้ประกอบการในวันนี้ครับคุณพีรพัฒน์
ครับ ครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณชัยชาญ
ต้องบอกคุณพีรพัฒน์ว่า โจทย์ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวแปรเนี่ยจากเดิมที่เราก็เหมือนการคาดการณ์ก็คือในเรื่องของสมมติฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าอย่างที่เคยได้สนทนากันเนี่ยก็บอกว่าถ้า
ครับ ฮะ
ทุกอย่างอยู่ในวงจำกัดแล้วก็ในเรื่องของ คู่กรณีนั้นเนี่ยมีไม่เพิ่มตอนนี้1อาทิตย์ผ่านไปครับ
ครับ
1อาทิตย์2อาทิตย์ผ่านไปอิหร่านเข้ามาแล้ว
มาอีกแล้วอืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องอัปเดตสถานการณ์จริงๆนะครับว่า ภายในระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยค่าระวางเรือถ้าเจาะลงไปที่ค่าระวางเรือเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในแนวโน้มในระดับสูงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใน ก็อัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ค่าระวางเรือถ้าจะไปยุโรปเนี่ยมันก็4เท่า5เท่านะครับบางคนก็บอกว่า 6-7 เท่าแล้วอันนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่ามันเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับเพราะว่า ตัวนี้ขึ้นอยู่กับในเรื่องของการเจรจาแล้วก็
อืม
ดูว่าเรามีสัญญากับสายเรือไว้ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเหมือน walk in นะครับคือถ้าเป็นที่ภาษาการค้าเขาเรียกว่าถ้าเป็น
ฮะ
spot เนี่ยก็คือ walk in เนี่ยก็คืออันนี้ราคาสูงแน่นอนนะครับคราวนี้ คำถามต่อมามันก็คือว่าแล้วทำไมมันดูแบบภายใน4อาทิตย์เนี่ยทำไมขึ้นเร็วเหลือเกินก็ต้องบอกว่าเราเจออยู่2ปัจจัยครับ
ครับ
ปัจจัยแรกนั้นเนี่ย นอกเหนือจากที่เราทราบกันดีก็เรื่องของความขัดแย้งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินเรือระหว่างประเทศผ่านช่องแคบ อ่าวมันเด็บเนี่ยแล้วก็เข้าทะเลแดงแล้วก็ผ่านไปที่คลองสุเอซเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ด้วยความตะขุกตะขักนะครับไม่ราบรื่นเหมือนเดิมนะครับและประการที่2นั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอย่างที่ผมเคยได้แจ้งไปแล้วว่ามันอยู่ในช่วงของการเร่งการส่งออกของประเทศจีนนะครับเพราะเขาจะปิดตรุษจีนกันแล้วนะครับเร็วมากเลย
ฮะฮะ อืม นะฮะ
อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยโอ้อันนี้ต้องเรียกว่าความต้องการนะครับในเรื่องของการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนไปยังยุโรปเนี่ยมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ความต้องการสูงมากแล้วก็ทำให้ก็คงจะต้องมีการแย่งกันแหละครับนะครับเพื่อ
อืม
ให้ส่งออกไปให้ทันเวลาแล้วก็ เราก็ต้องเร่งแล้วก็เราก็ต้องไปแย่งกับทางการส่งออกของจีนด้วยเช่นกันนี่ก็คือ2ประเด็นครับที่ทำให้ จะเห็นได้ว่าค่าระวางเรือก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายที่จะไปยุโรปหรือว่าแอฟริกาเหนือนะครับคุณพิพัฒน์
ครับ อืม ครับผมถามให้ความรู้นิดหนึ่งปกติเนี่ยนะฮะถ้าสมมติไม่มีปัญหาเรื่องทะเลแดงอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ถ้าเป็นช่วงฤดูไหนบ้างที่จะต้องมีการ แข่งกันหน่อยเรื่องของค่าระวางเรือเนี่ยหมายถึงว่าแข่งกัน <laughs> ไม่ใช่แข่งขึ้นราคานะฮะแต่ว่าของมันมีน้อยเข้าใจได้
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีในกรณีถ้าไม่มีทะเลแดง
ถ้าไม่มีวิ่งสะดวกหมดเลย
ขีดเส้นใต้นะ
ครับครับ
ไม่มีความขัดแย้งอะไรไปเรื่อยๆของการค้าขายปกติมันก็ขึ้นลงนิดหน่อยเองครับ
อ๋อไม่เยอะใช่ไหมฮะอ๋อ
ที่ ใช่ไม่ได้แบบอย่างนี้เลยครับ
ครับครับครับ
อย่างนี้เขาเรียกผิดปกติอย่างแรงเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเวลาการบริหารงานมันก็ง่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าเรากลุ้มใจไหมกลุ้มใจมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าผู้ส่งออกบางรายนั้นเนี่ยก็ถ้ารับผิดชอบจนถึงส่งไปถึงปลายทางก็คือเราจะต้องรับค่าระวางเรือค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม เราจ่ายฮะ
ใช่เพราะฉะนั้น ขึ้นราคาลูกค้าไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าทุกอย่างเจรจาจบแล้ว
ราคาสินค้าใช่ไหมฮะปลายทาง
นะครับ ใช่ จบแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผู้ส่งออกตอนนี้ก็ต้องรับความเดือดร้อนแหละเพราะว่าค่าระวางเรือขึ้นแล้วก็อยู่นอกเหนือการควบคุมแล้วก็ทำให้เราไม่คาดคิดเนี่ยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่การเจรจาในรอบหน้าเรื่องของราคาส่งมอบชิปเมนต์หน้าอันนี้แหละหน้าจะต้อง
ครับ อืม
conservative ไว้นิดนึงครับ
อืมครับเราไม่ได้คุยกันล่วงหน้าใช่ไหมฮะเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือมีค่าความเสี่ยงอยู่แล้วคุณเจยัน
โอ้โหแต่เวลาการต่อรองราคาถ้าพูดกันถึงแบบ การเจรจาจริงๆนะครับก็คือว่าเราก็ต้องแข่งกับคนอื่นเขาด้วยไง
อ๋อมันมีเงื่อนไขอยู่อ๋อ
เพราะเราไม่ได้หมายความ
เราไม่เอาคนอื่นเขาก็เอาอะนะฮะพูดง่าย
ใช่เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาก็บอกว่าฉัน
ๆท่านสู้ได้อะ
ไม่มีปัญหาฉันยอมรับความเสี่ยงนี้ได้อ่ะแต่พอเจอเข้าจริงถ้าเราได้ออเดอร์มาแล้วในช่วงพฤศจิกาธันวาที่ผ่านมาแล้วจะต้องส่งมอบในช่วง
ครับ
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าอีก2
ครับ
อาทิตย์ข้างหน้านี้เนี่ยอันนี้ก็รับไปเต็มๆนะครับสำหรับผู้ส่งออกที่จะ ส่งออกนะครับ
ครับ
ที่
ครับ
ในช่วงค่าระวางเรือแพงนี้ครับต้องรับภาระหนักขึ้นครับ
ฮะ อืมอย่างเราส่งไปยุโรปเนี่ยตอนนี้ ผมจะใช้คำว่ายังไงดีเข้าใจว่ามันน่าจะปรับขึ้นแหละแต่ว่าเขาปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรามีทางเลือกอย่างอื่นไหมฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ครับคุณจุลพัฒน์
เอาเรียกอะไร <laughs> เป็นเท่าอะ
เป็นเท่า
<laughs> เป็นเท่าเลยฮะโอ้โห
ครับเป็นเท่าครับคุณจุลพัฒน์เอา
โอ้น่ากลัวจัง
อยาก ให้ผู้ฟังทางบ้านแบบ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับถ้าเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว 1,000 เหรียญ
อ่าครับครับครับ
ไปยุโรปตู้สั้น
ครับ
นะครับณวันนี้ 4,000 เหรียญตู้สั้น
ตู้สั้น4,000 เหรียญเมื่อก่อนเท่าไหร่ฮะไปยุโรป
1,000
1,000ถ้าเต็มแบบเต็มที่เลยนะแพงเต็มที่ช่วงเทศกาลเลยนะ
เนี่ย 1,000 เหรียญตู้
อ๋อ
สั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ขึ้นสี่เท่านะ
จะเห็นได้ว่า ถ้าถามว่าถ้าเป็นพวก spot rate นะวันนี้อันนี้แพงกว่าแน่นอนครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนี่คือราคา price list นะครับราคาประกาศนะครับถ้าจริงๆแล้วก็อาจจะ
ครับ
มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปในช่วง peak season นี้ครับ
ฮะเราต้องจ่ายคนเดียวเหรอครับหรือว่าร่วมจ่าย
อีกสักครั้งนะครับ
เราต้องจ่ายคนเดียวหรือเปล่าไอ้ส่วนที่มันเกินมาเนี่ยค่าระวางเรือเนี่ย
แน่นอนครับเราคือผู้ส่งออกครับ
ออกไปทางเขาไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้นเลยรับเขาอย่างเดียว
มี 2กรณีครับมี2กรณีครับถ้าเป็นกรณีถ้าเรารับผิดชอบค่าระวางเรือส่งถึงปลายทางอันนี้เรารับผิดชอบแต่ในกรณีถ้าลูกค้ารับผิดชอบค่าระวางเรือ
คือยังไงฮะ กับ กับ กับ
เป็นเราส่งแค่ถึง FOB เมืองไทยท่าเรือ
อ่าฮะอ๋อ
อันนี้ไม่ต้องแต่ผู้ส่งออกอย่านิ่งนอนใจครับ
ครับครับ
จากประสบการณ์ก็สอนไว้เหมือนกันลูกค้าก็จะต้องกลับมาเหมือนกันครับ
ฮะ
ว่าในช่วงที่ผ่านมาฉันก็ได้รับความ ลำบากนี้
ฉันขอแล้วกัน
เขาจะคิดเขาจะพูดในชิปเมนต์หน้าแน่นอนครับ
อืมซึ่งก็ต้องรองรับว่าคำตอบเราจะเป็นยังไงบ้างนะฮะต้องเตรียมกันไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็อยาก ฝากผู้ฟังที่เป็นทางด้านส่งออกนะครับว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าค่าระวางเรือเนี่ยน่าจะยังคงอยู่ในระดับสูงเนี่ยอยู่ใน
กับ
อีกสัก 2-3 อาทิตย์นะครับแล้วหลังตรุษจีนเนี่ยเราก็ต้องมาดูสถานการณ์ต่อไปแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ลดลงอย่าง
คูบห้าไปฮะ
พวกภาพนะครับก็คงไม่ใช่มันคงก็ต้องจับตาดูอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องควบคุมต้นทุนของเราเพราะว่า
อืม กับ
ผมดูราคาน้ำมันเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในความไม่สงบเนี่ยมันก็จะมีผลได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ทางด้านโอเปกก็อยู่ตรงนั้น
กับ
นะครับทางด้านกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ย
ศูนย์กลางเลย
ใช่ศูนย์กลางแล้วก็แน่นอนครับในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็จะสร้างสงสัยว่าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยถึงแม้เกิดความ
อืม
ก็เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าความต้องการน้ำมันในที่พวกเราที่ภาคการผลิตเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีพวกเราก็ความต้องการน้ำมันมันก็น้อย
กับ
ถูกครับแต่พอ หลังตรุษจีนเนี่ยเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์เหมือนกันว่า ภาคการผลิตถ้าสมมุติมันเกิดชาติขึ้นมา
อืม
ครับความต้องการสูงขึ้นแต่ supply มันอาจจะติดขัดการส่งมอบแน่นอนในเรื่องของค่าระวางเรือของเรือน้ำมันมันก็ต้องเพิ่มขึ้น
ฮะ
ถูกครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับว่าราคาน้ำมัน มันก็น่าจะมีการขยับตัวขึ้นก็ต้องติดตามดูเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องติดตามแต่คราวนี้เพื่อเราทำงานแบบเชิงรุกนะครับเราก็ต้องลดค่า
อืม
ใช้จ่ายในเรื่องของค่าพลังงานของเราเหมือนกัน
กับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าโจทย์มันยากขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องขยันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในแง่ของการลดต้นทุนเขาบอกว่าจะลดไปแล้ว
อืม
10% ก็ต้องบอกว่า จากนี้ไปก็ต้องขออีก 10% มันก็ต้องทำ
อ่า
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในต่างประเทศครับ
ครับคุณชัยชาญมีวิธีการบริหารจัดการยังไง
ในแง่ของอันนี้นะครับก็คือว่าผมดูตาม การบริหารเลยอันที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ หนักหนาพอสมควรแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้น เราก็คงจะต้องหาตลาดใหม่นะครับ
อืมครับ
ว่าตลาดใหม่เนี่ยของผมหาไม่ยากครับคือหาตลาดใกล้ ก็คือเอเชียหรือไม่ก็จีน
ฮะฮะ
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าตลาดไกลเนี่ยมันมีความเสี่ยงในแง่ของค่าระวางเรือโลจิสติกด้วยนะครับแล้วก็ประกอบกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายุโรปเนี่ยเราก็
ครับ
ไม่อย่างยุโรปเนี่ยยังไงก็ยังไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาตลาดใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็คือในช่วงสั้นนี้ก็คือต้องหาตลาดไกล นะครับก็คือแถบอาเซียนแล้วก็จีนบวกอาเซียนนะครับอันที่สองเนี่ยเรื่องของการลดต้นทุน ก็ต้องบอกว่าราคาน้ำมันเราอย่าเพิ่ง ไปรอเลยครับผมว่าเราทำไปก่อนเลยว่าอันไหนจะลดพลังงานได้บ้างนะครับปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเพราะว่าเครื่องจักรบางทีเราในช่วงโควิดที่ผ่านมา 5-6 ปี 10 กว่าปีแล้วเรายังไม่ได้ทำการซ่อมบำรุงเลยเหมือนล้างแอร์อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องในเรื่องของซ่อมบำรุงดูซิว่าจะทำยังไงนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้เครื่องจักรนะครับอันถัดมาครับ
ครับ
ก็คืออันที่สามนั้นเนี่ยก็คือว่า เรานั้นเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นแล้วล่ะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันไว้ใจใครไม่ได้ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ
อืม
สินค้าคงคลังเวลาเราผลิตเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องส่งออกให้ได้นะ เนี่ย
โอ้ไม่งั้นต้นทุนบานเลย
ใช่เนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ย
อืม
คือในช่วงทะเลแดงเกิดความไม่สงบเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ลูกค้าจะเป็นผู้จ่ายค่าระวางเรือเราก็พยายามหลายผู้ส่งออกนะครับก็พยายามตื้อลูกค้าบอกว่ารีบไปรับแต่ลูกค้ายังไงเขาก็เล่นตัวเพราะว่าช่วงนี้ค่าระวางเรือแพงเขาก็ไม่รับของพอไม่รับของนี่มันก็เกิดปัญหาว่าผู้ส่งออกเนี่ยก็ต้องถือสต็อกยาว
เงินเท่านั้นเลยนะฮะ
โอ้โหหลายล้านนะครับถ้าเป็น SME ก็เหนื่อยเลยนะครับอันนี้ก็คือในฝั่งของที่เรียกว่า
อืมครับ
ผลิตเสร็จแล้วลูกค้ายังไม่รับเลื่อนการส่งมอบ
อ่า
อีกอันนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการชำระเงินถูกไหมครับ
ครับ
การชำระเงินเนี่ยลูกค้าก็บอกอ้าว ตอนนี้ในช่วงที่ผ่านมาฉันยังไม่ได้รับ สินค้าเลยเพราะว่าเรือดีเลย์ไป 2-3 อาทิตย์เพราะฉะนั้นยังไม่จ่ายเงิน
อืม
ยังไม่จ่ายเงินเนี่ยใครเดือดร้อนครับ
เล่าสิครับ
พวกเราครับ
อืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาเลยว่า ทางด้าน การบริหารเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยสำคัญมากเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงดอกเบี้ยก็แพงนะครับแล้วก็เงินก็หายากถ้าจะไปขอเงินเพิ่มเขาก็บอกไหนดู
ฮะ
ผลประกอบการซิโอ้ผลประกอบการ
มันยังไม่ได้ตังค์
ในช่วงโควิดใครดีไหม
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่ผู้ประกอบการก็จะต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้าก็คือเตรียมดูในเรื่องของ cash flow ดีๆนะครับ
อืม
กับป้องกันหนี้เสียด้วยแล้วก็ไม่ให้สินค้า ทำผลิตแล้วแล้วก็ค้างอยู่ในคลังสินค้าเนี่ยรอแล้วรอเล่าไม่ยอมส่งออกสักทีก็เพราะเนี่ยครับเรื่องของ
ฮะ
บางทีเราก็ต้องบริหารอย่างนี้ครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับครับทีนี้อย่างกรณีทะเลแดงเนี่ยเนื่องจากว่ามันต้องถ้าเกิดสมมติต้องเดินเรืออ้อมเนี่ยนะฮะมันจะมีผลต่อคอนเทนเนอร์ในภาพรวมของสายการเดินเรือทั่วโลกไหมฮะคุณชัยชาญ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันจะแตกต่างกับช่วงโควิดนะ
ครับครับ
ช่วงโควิดนั้นเนี่ยในเรื่องของการหมุนเวียนตู้คอนเทนเนอร์หรือ container circulation เนี่ยมันยังเป็น ในช่วงนี้ยังเป็นไปได้เพราะว่าท่าเรือแต่ละท่าเรือมันยัง
อืม
ทำงานอยู่
อ๋อ
มีการนำโหลดเข้าโหลดลงโหลดเข้าโหลดลงได้ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเรือที่ ลงน้ำก็คือเรือใหม่เนี่ยลงน้ำอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าถามว่า อย่าประมาท ตอนแรกเนี่ยตอนช่วงสั้นๆนี้อาจจะสบายใจได้
อืม
แต่พอถ้ามันติดติดขัดขัดอย่างนี้มันก็อาจจะมีผลได้เพราะเรือมันไม่มา
ครับ
ใช่ไหมตู้คอนเทนเนอร์กลับมาไม่ได้เพราะว่าเรื่องของ route ที่ไป
มันอ้อมขึ้น
ระหว่าง ใช่
ไกลขึ้น
เอเชียกับยุโรปเนี่ยมันใช้เวลาเราก็ต้องติดตามแต่ตอนนี้เนี่ยยังไว้ใจได้อยู่ก็คือว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยผมดูในตัวเลขของตู้คอนเทนเนอร์เรา ยังพอที่จะบริหารจัดการได้ในช่วง
ครับ
1-2 เดือนนี้แต่ถ้าสถานการณ์มันยังไม่จบอันเนี้ย
อืม
ต้อง เร่งบอกทางด้านสายเรือก็ได้มีการประชุมกับทางสายเรือแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์แล้วก็บอกข้อห่วงใยนี้ไว้ช่วงเกินเพราะว่าเราอยากทำงานเชิงรุกนะครับคุณสุรพัฒน์ไม่อยากให้ภาพเดิมๆมันย้อนกลับมาครับเพราะฉะนั้นผู้ส่งออกก็
ครับ
สบายใจได้ในช่วงนี้ครับเดือนมกราคมกุมภาก็ยังพอไหวแต่ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อต่อไปทางสภาผู้ส่งออกเองตัวนี้เราก็จับตามองอยู่ในเรื่องของการนำเข้าตู้เปล่าที่จะมารองรับการส่งออกของประเทศไทยครับ
ก็ต้องกลับไปใช้วิธีการแบบนั้นนะฮะเหมือนตอนโควิด
ครับ
ครับน่าติดตามเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกันใหม่วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณชัยชาญครับขอบพระคุณครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณสุรพัฒน์และผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณชัยชาญเจริญสุขนะครับประธานผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคุณฟังครับก็นี่แหละครับเป็นเรื่องของปัญหาตู้คอนเทนเนอร์จริงๆแล้วถ้าจะไปยุโรปอย่างเดียวเนี่ยมันไปทางรถไฟก็ได้แต่เนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างจะ นาน นานแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทางการจีนเขาจะบริหารจัดการได้ยังไงบ้างอันนี้ยังไม่ได้ถามนะฮะเอาเฉพาะเดินเรือก่อนเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยเรื่องทางบกด้วยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้ เรื่องของราคาทองคำที่มีมุมมองว่าน่าจะยังเป็นบวกอยู่แต่ก็มีคำแนะนำนะครับว่าให้จับตาดู การประชุมของ BCB กับการประชุมของ BOJ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณ พิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้คำถามของเรานะครับถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากประจำรายเดือนเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมการออมเนี่ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 2.65 ต่อปีนะครับซึ่งการฝากแต่ละเดือนแต่ละเดือนฝากได้ไม่เกิน 25,000 บาทนะครับคำถามคือการเปิดบัญชีเนี่ย ต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ